นับเงินเพิ่งมาเลย ฝากครั้งแรกของนับเงิน
มีเพื่อนแน่นอนเพื่อนเยอะแน่นอน
มันก็จะงงงๆนิดนึงนะพ่อ
ฉายก่อนนะครับ ใจเย็นเตลแหมทำเป็น
เพื่อนเพิ่งมาลูก
อะไรอะ นี่แน่เลย
อืม
อ่ะ
ว่าไงนับเง
ไปวิ่งเล่นป่ะ
ิน
นี่ นี่ อ้าวแล้วคนนี้คนนี้เพิ่งมาได้เมื่อไหร่ คนนี้มาจะเมื่อไหร่ มาฝากกี่วันแล้วคนนี้
อ้าว ฉี่แล้ว ฉี่แล้
คนนี้ฝากกี่วันแล้ว
ว
ฝากกี่วันแล้ว
อืมอืมอืม
ถอดเสื้อไหมลูก
มาถอดเสื้อถอดเสื้อ
นี่ไงถอดเสื้อไหม
ร้อนลูก
ถอดเสื้อไหม
นับเงินมาแม่ไม่เห็นหนูเลย นับเงิน
<laughs> อะไรอะเตล ฝากเตลมาฝากเตล
นับเงินมา เย่เย่เย่ เริ่มจะจะสนุกแล้ว มีเปื้อนเปื้อนอ่าให้พ่อถอดเสื้อก่อนนะ